บันทึก EPOPARIS วันที่ 22 ลองเขียนอะไรควรเริ่ม อะไรควรยกเลิก อะไรควรทำต่อไปของตัวเอง ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบง่ายๆ และทำได้เลยแล้วก็ ลองตั้งใจเขียนอะไรที่คุณควรเริ่ม อะไรที่คุณควรยกเลิก และอะไรที่คุณควรทำต่อไปของตัวเองดูสิ และคุณจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่สิ่งสำคัญคุณต้องลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพราะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นได้จากการลงมือทำเพียงแค่ครั้งเดียว วันนี้ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้า หลังจากนั่งทบทวนชีวิตในห้วงที่ผ่านมา ผมก็มีคำถามนี้ผุดขึ้นในหัว อะไรที่ผมควรเริ่ม อะไรที่ผมควรยกเลิก และอะไรที่ผมควรทำต่อไป จากนั้น ผมก็ลงมือเขียนอะไรที่ควรเริ่ม ควรยกเลิก ควรทำต่อไปของตัวเอง ผมรู้สึกว่ามันดีมาก ได้เห็นตัวเอง และรู้ว่าตัวเองควรทำอะไร ประเด็นคือผมไม่ได้เขียนของตัวเองอย่างเดียว ผมถามคนรอบข้างผมด้วยว่า อะไรที่ผมควรเริ่ม อะไรที่ผมควรยกเลิก และอะไรที่ผมควรทำต่อไป ยิ่งคุณให้คนที่สนิท เช่น เพื่อนสนิท สามี ภรรยา พี่ น้อง หรือแม้แต่ลูก เขียนถึงคุณว่า อะไรที่คุณควรเริ่ม ควรยกเลิก ควรทำต่อไป คุณจะได้รู้ในสิ่งที่คนอื่นมองคุณในแบบที่คุณอาจไม่เคยรู้เลยก็ได้ หลังจากที่ผมให้คนรอบข้าง ผมเขียน อะไรที่ผมควรเริ่ม ควรยกเลิก และควรทำต่อไปแล้ว ผมจึงได้รู้ว่า จริงๆแล้วมีอะไรบางอย่างที่ผมมองข้ามไป บางอย่างที่ผมเยอะไป มีบางอย่างที่ผมทำดีอยู่แล้ว ซึ่งผมไม่ได้โฟกัสมัน แต่มารู้จักมุมมองของคนที่ผมให้เขาเขียนถึงผมใน3คำถามนี้ ประเด็นสำคัญคือ หากคุณจะให้คนรอบข้างเขียนถึงคุณ คุณต้องพร้อมเปิดใจยอมรับนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก หากคุณยังไม่พร้อมยอมรับ คุณก็ควรเขียนของคุณเองคนเดียวไปก่อน ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้เห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็นเลยก็ว่าได้ เคปะ อ้อ ถ้าจะกรุณาคุณสามารถบอกผมได้นะครับ ว่าอะไรที่ผมควรเริ่ม อะไรที่ผมควรยกเลิก และอะไรที่ผมควรทำต่อไป ผมยินดีน้อมรับคำแนะนำครับ แต่ขอร้องล่ะ อย่าให้ผมต้องยกเลิกการเขียนบันทึกและแชร์เรื่องราวดีๆ ให้คุณได้อ่านกันเลยนะ